ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องแต่พระสิงห์ครับ อีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับบ่อดินครับ มาชมรถดัมแมคโครการทำงานของทีมงานเถ้าแก่ครับเถ้าแก่รถรุ่งเจริญเนาะ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ไปไปชมกันครับ นี่ครับ จุดนี้ก็ทำไงได้ครับ แต่ว่าไม่ยอมแพ้ครับ ผมว่าแต่แกยอมแพ้แล้วนะ แต่แกไม่ยอมแพ้เนาะเนี่ย ตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ย ใช้ท่อพญานาคสูบไปใส่ห้วยครับ ฝั่งนู้นเป็นห้วยเนาะ ฝั่งนู้นจะเป็นห้วย สูบข้ามเลย ก็ แกก็ใช้เครื่องพญานาคสูบข้ามไป ในจุดนี้น้ำก็เยอะอยู่ครับ น้ำขึ้นเยอะ บ่อดินก็ขยับไปเรื่อยๆแล้วครับ ไปไปชมอีกมุมหนึ่งเนาะในจุดนี้ สำหรับบ่อลูกนี้ก็ได้ความลึกไม่เท่าไหร่ครับ ประมาณสามเมตรเนาะ ประมาณสามเมตร หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามเมตรกว่าเนาะ เพราะว่าจ้วงลงไปด้านล่างแล้วมันเป็น เป็น เป็นทรายเนาะ มัน มันเป็นทราย ทราย ทรายขี้เป็ดเนาะ มันก็จะทำให้เราเอาดินยากสักหน่อย ก็ไม่มีขากล้องเนาะ ก็ถ้าภาพมันเคลื่อนไหวหรือไม่นิ่งยังไงต้องขอโทษขออภัยนะไว้ที่ดีด้วยนะครับ อ่ะ มาดูในมุมนี้เนาะ อ่ะ มาดูใกล้ๆกันเลยว่าด้านล่างมันเป็นลักษณะไหน เนี่ยครับ จ้วงลงไปนิดเดียวก็มีน้ำแล้วเนี่ย ก็เราเอาที่เราขุดได้ก็แล้วกันเนาะ มองดูก็ใหญ่อยู่ครับ แล้วก็ลึกอยู่นะ พอได้ให้พี่สอได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เพราะว่ารูปร่างบ่อลูกนี้เป็นสามเหลี่ยมทองคำครับเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมทองคำเนาะ เพราะว่าที่นามันติดห้วยแล้วที่ห้วยก็ทำคูห้วยขึ้นไปแล้วก็ได้ที่นาเราก็หมดไปด้วยเนาะ เราก็ได้แค่ในบริเวณนี้เราขุดบ่อดีกว่าเนาะ อ่ะ มาดูลูกพี่จานเอ็มใกล้ๆกันเลย ผมจะพามาชมปั๊ม โอ้โห เอือบ ไม่รู้เอือบอะไรนะ ปั๊มเนี่ย อ่ะ อ๋อ ได้อยู่ ลูกพี่ได้อยู่ เสียงเครื่องก็ดังเพราะดีครับสำหรับ พี ซี สองร้อยรุ่นห้า เสียงเครื่องเนี่ยดัง ไม่มีออดมีแอดแล้วครับ ดูแลรักษาดีเนาะ อ่าจ้วงไปลูกพี่จ้วงไป อ่า ถ้าไม่มีถ้าไม่เจอดินทรายแล้วก็เอาให้ลึกเลย โอ้เจอดินทรายเหมือนเก่า ไม่ได้ สงสัยเอาได้แค่นี้แหละ อ่าก็ถือว่าใส่สีปุ้งกีก็ใส่เยอะอยู่ครับสำหรับแมคโครใหญ่เนาะ ไป โอ้ ขึ้นได้ไหมเนาะ นี่ก็ จะทำกั้นน้ำไว้เนาะเพราะว่าน้ำได้ซึมออก เราก็จะกั้นน้ำไว้อ่ะเอาไปปิดกั้นน้ำไว้เออ อย่าให้น้ำมันซึมออกมา เดี๋ยวเราจะ ขุดเอาดินในจุดนี้เนาะ อ้าวอ้าวน้ำแตก อ่า ยิ่งดันยิ่งแตก ทำอะไรของคุณจานเอ็ม ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว อยู่กับเสียงแมคโครกระหึ่มนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ อ่ะ มามา ตักมา อ่าด้านล่างไม่มีอะไรมีแต่ดินทราย อ่าทรายทั้งนั้น เออ ก็ถือว่าวิ่งไม่ไกลครับเพราะว่ามันก็ มันก็ วิ่งไม่ไกลแล้วก็เราก็วิ่งได้เร็วด้วย รถดำกลับมาแมคโครก็ตักไม่ทันแล้วครับเพราะว่า งานมันไปกลับประมาณสามโลนี่ครับบ่อดินอยู่ใกล้ๆกับที่ลงเนาะ อืม โอ้ลมแรงครับถ้าเสียงลมเสียงอะไรเข้าใน โทรศัพท์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มา ไปลงไป เผื่อเราจะได้ดินเยอะๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะวิ่งอยู่เจ็ดคันครับ ทีมงานรถดำรถร่วมหนึ่งคัน รถร่วมกันอยู่กับเสียแซก เบอร์ห้าบ้าพลังของเราควันไม่ดำจำกันไม่ได้ เออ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 โอ้ ไม่รู้ว่าทำอะไรของคุณ โอ้ยทำให้ผมตกอกตกใจอยู่ได้ อืม เนี่ยครับด้านล่างผมซูมให้ดูเนาะตรงที่ขุดออกอ่ะมันจะเป็นดินทรายครับนะไม่เจอลูกรังเลยครับมันเป็นดินทรายเนาะ มันก็ไม่มีลูกรังติดขึ้นมาเลย เนี่ยเนี่ย อ่ะ แป๊บเดียวครับเนี่ยวิ่งไล่ตูดกันมาแล้วปอปี้ก็มาถึงแล้ว อ่ะ โอ้แมคโครเพิ่งได้พักได้ผ่อนเครื่องแล้ว ก็แมคโครได้ผ่อนคลายผ่อนเครื่องแล้วอ่ะ อ่าถอยมาป๊อปปี้ถอยมา อย่าเหยียบแต่เบรกไว้ปล่อยมาเลยอ่า นะจ้วงเอาจะเอาตรงไหนเออ โอ้หลายใจจริงๆเลยแมคโครเนี่ยไม่รู้จะขุดเอาตรงไหนดีก่อน อ่ะ มันก็จะเป็นบ่อหลุมอุกกาบาตไปเรื่อยๆนะครับสำบ่อลูกนี้เพราะว่ามันต้องทำคันกั้นน้ำไว้ด้วย ขุดไปด้วยทำคันกั้นน้ำไว้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันขุดหน้าเดียวมาไม่ได้มันจะ น้ำมันจะท่วมก่อนมันจะเอาดินไม่ได้ อ่า อ้าว จานเอ็มทำอะไรไม่รู้ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคุณ ฝาท้ายเปิดแล้วคุณเอ้ย จานเอ็ม โอ้โห มามา โอเค อ้าวเตะดินด้านข้างขึ้นหน่อย อ่า อ่า ไป ฝาท้ายเปิดเลย โอ้ไม่รู้ทำอะไรของคุณจานเอ็มเนี่ยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ